มนุษย์นี้หนอชอบก่อชอบสร้าง เครื่องมือต่างๆ ประดิษฐ์แข่งขัน ทดลองนานา แก้ปัญหาสารพัน ธรรมชาติไหวหวั่นเพราะพิษทดลอง บ้างชอบสะสม ระดมเก็บหา ไปเที่ยวไหนมา เก็บเป็นเจ้าของ เป็นที่ระลึก บ้างคึกคะนอง เห็นสวยเป็นต้องหักดึงลูบคลำ ติดมือคนละหน่อย แม้เพียงน้อยนิด ยามมองใกล้ชิด เห็นรอยชอกช้ำ ภูเขากร่อนแหว่ง เพราะแรงระเบิดนำ ต้นไม้ไม่ดำ เพราะพิษไฟผลาญ โปรดเถิดมนุษย์เอ๋ย ขอเอ่ยสักคำ อย่าหลงเพลินทำ จำไว้นานๆ ทำลายธรรมชาติ อุกอาจเหี้ยมหาญ ทุกสิ่งแหลกลาน แล้วจะโทษใคร ขอบคุณค่ะ